พี่ๆครับขอความกรุณาครับ
ก็จะมีวิธีการเต้นรอบกองไฟวอร์มร่างกายนะฮะนี่คืออบอุ่นจริงๆ
อย่ายืนเฉยครับ อย่ายืนเฉย
เข้าไปด้วย
ให้เข้าไปอยู่รอบกองไฟไปเลยครับพี่ครับสนุกแน่นอนไปเลยเชิญครับพี่นำไปก่อนเลยพี่ครับได้โปรดได้โปรดไม่เป็นไรหลับตาก็มองไม่เห็นใครแล้วอ่ะ
ไม่ต้องอายนะคะ
ไปไม่ต้องอายไม่ต้องอาย เนี่ยไปเลยไปเลยมามาเดี๋ยวผมช่วยอ่ะ สเต็ปมีแค่หนึ่งท่าทั่วเท่านั้นเอง แล้วก็หมุนอีกหนึ่งรอบไป อ่า เดี๋ยวนะ
ทำไมเสียเหนื่อยขนาดนี้คะ
น้องหวานเดี๋ยวคล้ายๆกับแอโรบิกหน้าลานโลตัสหรือเปล่า
อันนี้สนุกกว่า สับขาให้ดีนะคะ
อะไรครับคุณแม่ เอาเปลี่ยนเพลงไปพี่เดินย่ำๆไปก่อนนะครับมา
อาสำหรับนักวิ่งนะคะที่รับเบเกอรี่แล้วชากาแฟรับเรียบร้อยแล้วมาวอร์มร่างกายกันนะคะเพราะว่าสำหรับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณพี่ครับ
wave แรกเราจะปล่อย
เชิญครับ สัก สักหนึ่งท่าถ้วนไป
ห้า
หนึ่งท่าถ้วนหนึ่งท่าถ้วนไปครับคนสวยหนึ่งท่าถ้วนหนึ่งท่าถ้วนหนึ่งรอบหนึ่งรอบไปครับคุณพี่สองท่านครับ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
เชิญครับแม่อย่าอย่ายิ้มอย่ายิ้มด้วยมุมปากแล้ว
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไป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 
อ่ะ
อ่า
สอ งสามสี่สี่ชุดนะ
สวัสดีครับ
นอกจากเปลี่ยนสีแล้วยังรอยปากมาเรียบร้อยแล้วด้วย
นี้เราก็จะเริ่มแล้วนะครับนี้
หน้าตึงเลย
เวลาตีสี่สี่สิบ
เออตึงกว่าปีที่แล้วอีก
เราจะเริ่มประมาณสตาร์ทตีห้าสำหรับ wave แรกนะครับ
เชิญเลยครับนักกีฬาทุกท่านครับอย่ายืนเฉยครับอ่าเวลานี้เป็นของทุกท่านแล้ว
ก็นี่คือบรรยากาศนะครับผม มีวิ่งรอบกองไฟด้วย
มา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 เหลือเวลาอีกไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับมาเลย อย่ายืนมองไปเลยครับไปเต้นกับพิตตี้สาวสวยของเราไปเลย
นี่คือจุดสตาร์ทนะครับผมสำหรับรุ่นหกสิบโล
มามามาและส่งเสียงด้วยเจ้าเยอะ
มีวอร์มวอร์มร่างกายด้วยการเต้นรอบกองไฟ
ตายแล้วกันเนี่ย
โอเค
เจ้าเยอะ
เดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทกันแล้วนะครับ กำลังเดินขึ้นนี่โลที่ไหนวะโลที่หกแล้ว
อ่ะจริง
เออ
กำลังจะวอลเซชั่น
อยู่กับโปรเฟิร์สนะฮะ ให้น้องเฟิร์สมาช่วย นี่เวลาผ่านไป
ห้าสิบนาที
ห้าสิบกว่านาทีเพิ่งได้แค่หกโล หนทางอีกยาวไกล อีกอย่างเงี้ยสิบเซตอ่ะ
ใช่
เออ โอเค
ต้นพวกนี้ที่ขาป่ะพี่
ชา ความงดงามของธรรมชาติ เจ็ด เจ็ด ห้าเฟิร์สสดมาก ไปกันต่อ อันนี้ อีกประมาณ สามโลถึง บี สอง น้องเฟิร์สวิ่งรอ เราก็เจอเพื่อนร่วมทาง ลูกค้าเราเอง
มันป่านนี้ยังเอาจักรยานไปปั่นได้
เป็น ได้ปั่นยัง
ถึงร้อยโลหรือยังยังไม่รู้ มัวแต่ขึ้นเขาด้วยค่ะ
วิ่งขาวอย่างเดียว
ขึ้นเขากับลงน้ำ
อากาศดี ไม่ร้อนไม่มีฝนมาแล้วไปละเดี๋ยวไปเจอกันที่ บี สอง ขณะนี้เราผ่าน checkpoint ที่สามมาแล้วฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กัน ยี่สิบหกกิโลใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ชั่วโมงยี่สิบสี่นาที ก็ ยังมีน้องเฟิร์สอยู่หน้าอยู่นะครับ คอยช่วยนำทางให้ เป็นเรียกว่า pacer ดีกว่าแต่เดี๋ยวอาจจะปล่อยให้น้องเขา ไปละ เดี๋ยวผมก็จะอยู่ โดดเดี่ยว ท่ามกลางป่า ที่แม่สลอง ก็อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนแต่ถ้าเจอแดดก็ร้อนแต่ว่าถ้าเข้าในช่วงป่าแล้วก็อากาศเย็นๆว่าตอนนี้น่าประมาณสัก ยี่สิบ สี่ห้า โอเค เดี๋ยวเจอกันเช็คต่อไป ครับผม นี่ก็ โลที่ ยี่สิบแปดเดี๋ยวเราไป checkpoint บี สาม checkpoint บี สาม นี่ก็ โลสามสิบห้าตอนนี้คิดว่าน่าจะเดินประมาณสักชั่วโมงหนึ่งฮะ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ไม่เหนื่อยเดียวล้าขามากกว่าเพราะมันลงเยอะผมลงไม่ค่อยเก่ง ซ้อมน้อยซ้อมเท่าไหนได้เท่านั้น ก็เดี๋ยวพอถึง checkpoint หน้าคง ก็อาจจะปล่อยน้องเฟิร์สไปแล้วฮะให้ ไป เข้าเส้นก่อนละปล่อยผมอยู่ตามยถากรรมละ โอเค อันนี้ก็ กำลังถึง บี สาม ซึ่งจาก บี สอง บี สาม เนี่ย เป็นช่วงที่ยากที่สุดละ เพราะว่า ระยะไกลสุดคือระยะสิบเอ็ดโลแล้วก็ ปีนเยอะมาก น่าจะประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงละถึงจุดละถ้าอยากจะจ่ายพักแป๊บนึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปต่ออันนี้ก็ ถึงจุดนี่ก็ประมาณสามสิบสี่โลสามสิบห้าโลพอดี นะครับโอเคเจอกันใหม่ ข้างหน้าเราคือ บี สาม checkpoint ละ ถึง checkpoint บี สาม แล้ว ก็ ช่วงที่ยากสุดก็ผ่านไปละ ต่อไปก็ อาจจะยากกว่ามั้งเพราะเมื่อยชิบหายเลย ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่โล ผ่านไปแล้วหกชั่วโมงยี่สิบ ยังได้ประมาณสามสิบสี่โล เดี๋ยวคงต้องพักแป๊บนึงแล้วก็นั่งจัดอาหารใหม่ นะครับ เป็นไงละมึงเทรลแรก <laughs> หกสิบโลสนานละ บ๊ายบาย ก็ ตอนนี้เรามา โลที่ สามสิบแปด เดี๋ยว อีกสัก สี่โลสี่ห้าโลก็ถึงคงถึง checkpoint ต่อไป นะครับ ประมาณโลที่สี่สิบ สี่สิบสี่ checkpoint ที่สี่ ก็ช่วงนี้ก็ร่มหน่อยอากาศเย็น แต่พอโดนแดดก็ร้อนพอใช้ได้เลย อันนี้ก็น่าจะเวลาประมาณสักเที่ยงกว่าบ่ายโมง เดินคนเดียวเหงาๆไม่มีใครเลย แต่ก็ยัง อยู่ในกลุ่มประมาณห้าสิบคนแรกอยู่ นะครับ โอเคไปกันต่อ นี่ก็มาถึง checkpoint ที่ บี สี่ นะครับ กิโลที่สี่สิบสี่แล้ว ก็เดี๋ยวไปต่อจะลงไปอีก checkpoint หนึ่งอีกหกกิโล ทางลงแล้วอันนี้พัก กิน ขนมกินอะไรก่อนครับ เจอพี่เขียนแล้วเย้ เดี๋ยวไปต่อ checkpoint นี้อาหารเยอะมาก อันนี้ก็ สี่สิบหกจะสี่สิบเจ็ดโลละ ปวดขาชิบหาย ก็เดี๋ยว เราจะต้องเดินขึ้นอีก อพอสมควรอีกลูกหนึ่งแล้วก็หมดแล้ว แต่ลูกนี้ก็เชี่ยมากดูนะ เห็นไหมอะ ลงมานี่ นี่ อ่า โอเค เดี๋ยวเจอกัน หวังว่าน่าจะจบ จบแล้ว ก็ เหลืออีก สิบโลสุดท้าย แม่งจะเป็นสิบโลสุดท้ายที่ทรมานที่สุดในชีวิต ของการวิ่ง เพราะตอนนี้แม่งเจ็บ shin splint สุดๆขาซ้าย ลงน้ำหนักแล้วก็ แปรบทันที แต่ว่า ไอ้หกโลสุดท้ายแม่งมีปีนอีก อ่า อ่า ก็เดินอย่างเดียวตอนนี้จบเท่าไหนเท่านั้น ก็อาจจะเสียเวลาเดินไปหน่อย แต่ก็ ก็ทำไงได้เจ็บแล้ว เอาว่าก็ ต้องจบแล้วครับ ดูวิว เราต้องเดินไปอีกประมาณ สองกิโล สองกิโลแมวไกลสัตว์ ไป checkpoint สุดท้ายแล้วจากนั้นก็เหลืออีกหกโลเราก็จะถึงเส้นชัย เย่ โอเคเดี๋ยวพบกันอีกทีนะครับผม อันนี้สภาพแบบ อ่ารอแล แม่งใครว่าเทลสนุกวะ เฮีย เมื่อกี้ เข้าไปปฐมพยาบาลมาเจ็บมาก <coughs> ก็ประคบน้ำแข็งไปแป๊บหนึ่ง ก็แล้วก็พันข้อเท้า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ยังเจ็บอยู่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวกัดฟันทนไป อีกหกโลถึงละ แต่ก็อาจจะเป็นหกโลที่ แม่งคือโคตรทรมานที่สุด ของการ ออกกำลังกายมาทั้งชีวิต เอาวะ ใกล้ละ ค่อยๆไปทีละโลแล้วกันเป็นค่อยไป หกโลนี่คือปีนประมาณแบบ สี่ร้อย น่าจะนะ เออสี่ร้อยเก้าสิบกว่า เออ ก็ เอเวอเรสสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันทางลงชันๆดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดแบบมาเดินนี่คือจะรู้ว่ามันชันมาก โอเค ลุย สุดท้ายละ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ถนนในเมืองแล้วนะ เหลืออีกประมาณสามโลนิดๆสี่โล ซึ่ง แม่งต้องเดินขึ้นไปบนนู่นพระธาตุนู่น เอาวะ เจ็บขาสัตว์ โอเค ลุยจะจบละ ชีวิตกูนะขากูนะจะจบละ อ่าโอเค ตรงนี้ก็เหลือประมาณสัก สองโลสามโล เป็นบันไดยาวๆขึ้นไปพระธาตุแล้วจากพระธาตุแล้วเดี๋ยวก็ลงมาอีก มาที่จุด finish ที่โรงเรียนฮะ Oh, fuck ก็เดี๋ยวเจอกันอีกที ที่เส้นชัย ขอบคุณครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงพระธาตุแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อ โอเคขาจะขาด เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน Fuck.
ครับผม ไอ้ดีผมไม่ได้เอาไปสักกรรมนะครับผม ยังเออไม่ได้เอาไปครับ
Oh shit.
อ๋อแต่แต่เหมือนว่าแต่แบบแต่ผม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 ไม่ได้เอาเลยครับผมนี่ผมไม่ได้เอาไปเลยครับ
มาเพื่อสิ่งนี้ แต่คราวหน้าขับรถขึ้นมานะ กูไม่เดินแล้ว นี่คือทาง น่าจะโลโลสุดท้ายแล้วล่ะ ก็โชคดีที่ ถึงตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ ไม่งั้นเนี่ย ก็คงต้องเปิดไฟแล้วก็ทางค่อนข้าง อันตรายนิดนึง โอเคเดี๋ยว ไปเจอกันแถวๆเส้นชัยเลยแล้วกัน ตอนนี้ขาแม่งจะขาดอยู่แล้ว โอเคครับ นี่ก็ถึงแล้ว แล้วก็เดินขึ้นมาบันไดอีกมาเพื่อรับเหรียญเคาะกระดิ่ง เช็ดแค่ แล้วกูจะเดินลงยังไง เหี้ยโอเค พอละจบขอบคุณครับ ถึงแล้วนะ เดินขึ้นมารับเหรียญอีกผ่านเส้นแล้วนะแต่เดินต้องเดินขึ้นมารับเหรียญ บนบันไดอีก จบแล้ว ปวดขาเมื่อยขามาก